อ่ะสวัสดีครับวันนี้มาแนะนำเกมนะครับ Flying Lava นะครับหรือไอ้หนอนหันษาถ้าเกิดใครเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้นะครับก็ ไปลองหาดูใน YouTube นะครับตลกดีเหมือนกัน ลาวาลาวานะครับ ก็ ตอนนี้เป็นเกม ในมือถือนะครับ ก็สนุกดีก็เลย อ่ะ มาแนะนำให้ดูนะครับก็ อันนี้ก็ตัวละครตัวแรกที่เขาให้มาก็จะเป็นไอตัวนี้นะครับหนอนตัวสีแดงนะครับ เป็นตัวปกติอันนี้เป็นตัวที่ได้มาจากการล็อกอินผ่าน Facebook นะครับเขาก็จะให้ตัวนี้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นซื้อเอาเนี่ยได้ทองได้อะไรมาซื้อก็ เล่นไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะได้มาครับ แตะเพื่อบินนะครับก็จะมีด่านให้เล่นนะครับ แล้วก็เล่นด่านแรกนะครับ <coughs> เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย ชอบชอบนะตลกดีเดี๋ยวหา เนี่ย เราเขาก็ให้กระโดดขึ้นไปตามชั้นนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องกีดขวางถ้าเก็บไส้กรอกครบห้าอันมันจะพุ่งขึ้นไป นี่สี่ละ เนี่ยมันจะพุ่งครับ ดูเหมือนง่ายครับ โอ้โหติดเจ็ตครับติดเจ็ตติดเจ็ต <laughs> เล่นเพลินๆครับ <coughs> อ่ะ <coughs> มีโดดรัวๆเลยครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่รีบโดดกัน ลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่ง ใช่ปะ อุปสรรคเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไอ้พื้นสีฟ้านี่คือน้ำแข็งนะ ชั้นร้อยเก้าสิบแล้วสีเหลืองๆนี่มันทำให้วิ่งช้าสีฟ้าวิ่งไว โอ้กระโดดเลยไส้กรอก พุ่งครับ โอ้โห <coughs> อันนี้คือตายนะ ถ้าเกิดอยากจะไปต่อก็เนี่ย กดดูวิดีโอของเขาครับ หรือว่าจะเสียโดนัทก็ได้ แต่อันนี้กดวิดีโอมันจะไม่เสียอะไร ปิดเสียงไปก่อน คือต้องดูให้จบอะแล้วมันจะให้เล่นต่อนะครับ ถ้าเกิดดูไม่จบมันก็จะ อ่า ต้องไปเริ่มตั้งแต่ชั้นหนึ่งใหม่ หรือไม่ก็เสียโดนัทก็ได้นะครับ หนึ่งอันมันก็จะเล่นต่อได้เหมือนกัน อันนี้ กดให้ดูนะครับว่า เนี่ยฟังวิดีโอเขา ก็ไปต่อได้ครับ อ่ะ ใกล้จบแล้ว รอแป๊บหนึ่ง ก็เป็นวิดีโอแนะนำ อ่า แนะนำแอปของเขาแหละครับ ก็ไม่ได้มีอะไรกดเสร็จก็กดเนี่ยกดปิดได้เลยครับ เนี่ยแล้วเราก็จะเล่นต่อได้ครับ แต่ก็คงจะไม่ค่อยรอดอะครับ แม่งโหด ไอ้ที่เป็นลูกศรลงนี่ทำให้ชั้นมันวิ่งมาไวขึ้นนะ โอ้ยกบกบกบ เนี่ยเห็นปะมันจะตกครับ อ้าว โดดโดดให้ไวครับ รีบจำครับจำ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  ติดเจ็ตครับ <laughs> โคตรโหด ก็พยายามเก็บไส้กรอกให้ได้เยอะครับ มันจะได้พุ่งไวๆ โอ้ <coughs> อันนี้คือเสียหนึ่งโดนัทเพื่อจะไปต่อนะ นี่ชั้นสามร้อยยี่สิบแล้วนะครับ นี่ได้โล่มาอันหนึ่ง อ่ะ เรียบร้อย อ่ะ ถ้าอยากไปต่อก็เสียอีกสองโดนัทครับ <laughs> อ่ะ เหลืออีกสี่โดนัท จัดไป นี่เล่นให้ดูขำๆนะครับว่า ก็เล่นเพลินๆนะครับ แต่เล่นสักพักก็คงเบื่อแหละ เพราะว่ามันไม่ได้มีสีสันอะไรมากมาย โอ้โห รีบโดดไปครับ เพราะชั้นมันจะตก โอเคครับ รอบนี้ได้สามร้อยแปดสิบห้าชั้นนะครับ ได้เหรียญมาสามร้อยสามสิบสองนะ กลับไปที่หน้าแรกก่อนครับ เนี่ยได้มา สองพันแปดร้อย แล้วครับ เปิดฟรีนี่ เปิดฟรี เนี่ยเขาให้เหรียญเราห้าร้อย ถ้าเราอยากได้โอกาสสองเท่าเราก็กดเนี่ยครับ ดูคลิปวิดีโอเขาก็จะได้เพิ่มเป็น หนึ่งพัน นะครับ อันนี้เป็นเกมอะไรไม่รู้ เออ น่าเล่นดีเหมือนกันนะครับ เฮ้เท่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 ครับ แนวสงครามนะครับ Pay for เออ Pay for free ชื่ออะไรหลอด หลอดโมบาย ฮะ install เลย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพื้นที่ไม่พอ เอาไว้ตรงนั้นก่อน เข้าเกมเดิมก่อน อ่ะ ปิดนะครับ เนี่ยเห็นปะ เขาก็จะให้เหรียญเราเป็น หนึ่งพัน นะครับ ท้าทายรางวัล โอ้ โอกาสสองเท่าก็ต้องกดอีก ไม่กดอ่ะ ไม่อยากได้ ฟรี นี่ก็เหมือนกันครับ ทำตามข้อเสนอของเขาก็จะได้ของนะครับ <coughs> เนี่ย เขาก็จะบอกชมวิดีโอประจำวันนะครับ ได้สามโดนัท อะไรอย่างนี้ ถ้าอยากได้โดนัทที่ไว้ กระโดดได้สูงๆเนี่ย ก็กดเข้ามาดูที่โฆษณาเขาครับ
Is killing me, and I, I must confess, I still believe, still believe. When I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time.
ตึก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  ก็แอปนั่นแหละ อ่ะ เห็นป่ะ ได้แล้วนะครับ รับ อ้าว เฮ้ย รับไปแล้ว ตาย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  ดูแม่งแต่โฆษณาเลย <laughs> อย่างว่านะ เกมฟรี ก็อีกอันหนึ่ง โหมดทำลายสถิติ อันนี้ไม่แน่ใจมันเล่นแบบไหน น่าจะเป็นคะแนนมั้งครับ อืม อ่ะ ลองดูเลย ก็แค่เอามาแนะนำกันเล่นเพลินๆเฉยๆนะครับ <coughs> วิว หนอนซิ่งนะครับ เป็นวิญญาณครับ วิญญาณรีบจำครับ ไม่โดนอะไรทั้งนั้นครับ จำจำจำ โอ้ไปแล้วครับ พุ่ง วิว ไฟอิงนะครับ ไฟอิง ไปแล้วไปแล้วจำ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  เป็นผีครับเป็นผีเป็นผีเป็นผี ไอ้ลูกโป่งนี่มันจะกระโดดทีสองชั้นเลย หนืด ผมไม่ชอบเลยหนืด แม่งน่ารำคาญ วาย ว้าว โอ้เลยไฟอิงเฉยเลย เลยจรวดนะครับ โอ้ <laughs> พลาดพลาดพลาดนะครับ นี่สองร้อยสิบเจ็ดแล้วเนี่ย อ่ะดูวิดีโอเพื่อไปต่อนะครับ ก็ไม่นานหรอกครับวิดีโอประมาณสามสิบวิแล้วก็เขาก็จะมีเกมแนะนำอะไรเรื่อยเปื่อยของเขานะครับ เราก็ต้อง ดูตามที่เขากำหนดนะครับ แต่ก็ดีนะได้เห็นเกมอะไรใหม่ๆเยอะเลย ก็เกมไหนน่าสนเดี๋ยวก็ไปโหลดเล่นแค่นั้นแหละ เอ เสร็จแล้วก็ปิดนะครับเล่นต่อ ฟื้นคืนชีพแล้วเฮ้ยชีต โอ้ยโอ้ยโอ้ย หนืดหนืด ทำไมมันหนืดไม่ชอบเลยโอ้รีบหน่อย <laughs> น้ำตาจะไหล เอาไม่กดไม่กดไม่กด อ่ะ <coughs> ผมว่ามันก็เหมือนกันเลยนะ สองอัน โอ้ เต็มกระบาลเลย อ่ะ กลับไปที่หน้าโฮมก่อนนะครับ นี่ก็มีโฆษณาเห็นไหมกรุงศรีนะครับ อันนี้ปิดได้เลย อันนี้เขาไม่ได้บังคับนะครับ เป็นอันดับ อ่า คะแนนสูงสุดที่สองร้อยสามสิบหกนะครับ อันนี้คะแนนสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบห้า อ๋อ โอเคครับ นี่ชั้นรวมทั้งหมด สามพัน มันจะปลดล็อกด่านตอนชั้นรวมเท่าไหร่วะ โอ้ หนึ่งหมื่น นะครับ นี่เพิ่งมี สามพัน คือต้องโดดแม่งทั้งวันนะครับ กว่าจะได้ด่านใหม่ขึ้นมา ท้า การท้าทาย อ๋อ ได้ สามชั่วโมงของขวัญจะปรากฏที่ล็อบบี้ ก็โอเคครับ ใครชอบก็ ลองโหลดมาเล่นดูนะครับ ก็ จบคลิปแค่นี้ละกัน ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ